ยุคนี้มันยุคอัปยศ คนโกงคนเนี่ยนะครับ กลัวตำรวจจะออกหมายจับนู่นบินไปแล้วต่างประเทศไปอยู่มาเลเซียไปอยู่สิงคโปร์ นะ หอบเงินไปพันล้านสองพันล้าน ประชาชนก็ได้แต่ล้ม ไปแจ้งความก็ออกหมายจับไว้ ถ้าจับมาได้ก็บอกว่าไม่มีตังค์ เงินหมดแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ เป็นไงล่ะครับไปเชื่อพวก ยูทูบเบอร์สามารถเทรดได้ ได้เงินได้ทอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย อาศัยความสวย นะครับมีพี่เลี้ยงยี่สิบสองคน ความจันไรบังเกิดลงขันกันคนละห้าล้านลงขันรวมกันละห้าล้าน แล้วจะไปจับได้ยังไงครับแล้วเมื่อตัวเองไปอยู่ต่างประเทศแล้วไปอยู่ประเทศมาเลเซียหรือสิงคโปร์หรืออยู่เขมรอยู่ลาวก็ไม่รู้ นะแต่ถ้าอยู่มาเลเซียเนี่ยอยู่สิงคโปร์ผมเชื่อว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยสามารถทำได้เพราะว่าสามารถประสานประเทศมาเลเซียประเทศสิงคโปร์ได้ นะ หรือไปอยู่เขมรเนี่ยก็สามารถประสานได้เพราะผมเห็นหลายเคสแล้วที่บิ๊กโจ๊กเนี่ย นะไปประสานเอาคนกลับมาจากเขมร call center อะไรต่างๆเหล่านี้ เขามีพันธะ นะครับข้อตกลงกันอยู่ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้เห็นตัวอย่างว่า วันนี้ประชาชนลำบาก และอย่าไปหลงเชื่อกระบวนการพวกแชร์ลูกโซ่ต่างๆเหล่านี้ อย่างเช่นที่ผมกำลัง ดำเนินคดีกับ นะครับบริษัทนะ บริษัทมายา ผมได้มีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษกรรมการบริษัทมายา นะครับ ไว้ทั้งหมดในขณะนี้เนี่ยนะครับ ตัว กรรมการผู้จัดการเนี่ยนะครับเราแจ้งไปแล้วหนึ่งคดี แต่ตัวสามีของ บริษัทเนี้ย ถูกไปไม่ต่ำกว่าห้าคดี นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับ แม่ทีมในขณะนี้ ถูกรับโบนัสไปแล้วสิบคน นะในความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์และฉ้อโกง นะครับแล้วก็พรบพรบอาหารสองห้าสองสอง ตามมาตราสี่สิบมาตราสี่สิบเอ็ด ทั้งเจ้าของก็โดนด้วย ทั้ง ครอบครัวก็โดนด้วย นะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันหรอกครับ จะจัดให้แม่ทีมอีกยี่สิบกว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบคดีนะครับของบริษัทนี้นะ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า บริษัทเนี่ย ตั้งไว้ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการ เชิญชวนสมาชิก คนไทยทั้งประเทศ ให้มาเป็นสมาชิกในการเปิด เปิด สามพันเก้าร้อย นะครับครั้งแรกเปิด สามพันเก้าร้อย ได้ของ แล้วเมื่อขายเสร็จแล้วเนี่ย นะครับจะได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพันเก้าร้อย ถ้า หกพัน ก็ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ของตรงนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการตั้งเรทเอาไว้ ตอนการเปิดสมาชิกหนึ่งเซต นะครับ พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพันเก้าร้อย ผมตีให้เลยก็คือ สี่ร้อย บาท สี่ร้อย บาทเนี่ยคุณบอกคุณลงทุน หกพัน คุณกำไร สาม เดือนได้ สิบห้า ล้านบาท พี่น้องลองเอา สิบห้า ล้านบาท สาม เดือนนะครับก็ตกเดือนละ ห้า ล้าน แล้วลองหารด้วย สี่ร้อย เด็กคนนี้จะต้องหาสมาชิก ห้า ล้านบาทหาร สี่ ล้านเนี่ยไอ้หาร สี่ร้อย เนี่ย นะครับคุณจะต้องมีสมาชิกกี่คนต่อหนึ่งเซต เดี๋ยวผมลองหารให้นะครับคร่าวๆนะ ตัวเลขนะครับห้าล้านบาท หารด้วยสี่ร้อย ต้อง มีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เซตนะครับ พูดง่ายๆว่าต้องขายของเนี่ย นะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ชุด ต่อหนึ่งเดือน นะครับต่อหนึ่งเดือนหมายถึงว่า จะได้เงินนะครับจำนวนห้าล้านบาท เนี่ยผมคำนวณให้พี่น้องประชาชนดูนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันเป็นไปได้ไหม ที่มีการขาย นะครับ สมาชิก ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คนในหนึ่งเดือน เอาละเราลองมาหารต่อ ต่อวันแล้วกันนะ เอา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย หารด้วย สามสิบ วัน วันหนึ่งต้องขายได้ สี่ร้อยสิบหก ชุด นะครับวันหนึ่งต้องขายได้ สี่ร้อยสิบหก ชุดพี่น้องประชาชน หรือต้องมีสมาชิก ที่มาซื้อสินค้าเนี่ย คือ สี่ร้อยสิบหก คน นะครับต่อวันนะครับพี่น้องประชาชน นะ ถึงจะได้เงินต่อเดือนเนี่ยคือห้าล้านบาท สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นะ ผมบอกให้เลยว่า วันนี้สอทอเอาจริง นะ สอทอจริง ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า วันนี้ผมอยากจะชี้แจงประเด็นของบริษัทมายานะ การอ้างผลตรวจผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ ที่ไม่เกี่ยวข้องและนำข้อมูลเพื่อให้ประชาชนเข้าใจผิด นะครับที่มีข่าวไปนั้นเนี่ย นะครับ เป็นสินค้า เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นของบริษัทว่ามีการไปตรวจที่มหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ย สินค้าที่ไปตรวจที่มหาวิทยาลัยนเรศวรที่ไม่พบสารไซบูทามีนเนี่ย เพราะว่าไม่มีการใส่เนี่ยนะครับ มันก็คือเป็นอาหารเสริมที่ไม่มี คุณค่าสามารถลดน้ำหนักได้จริงตามที่มีการโฆษณาไว้ นะครับ ส่วนที่ถูกจับเนี่ย โดยปคบเนี่ยได้มีการออกหมายจับกรรมการผู้จัดการสองคนในข้อหา นะครับใส่สารไซบูทามีนกับบริษัทที่ผลิตนะครับที่รับจ้างผลิตนะ ซึ่ง อันเนี้ยเป็นอีก ชนิดหนึ่งแต่ยี่ห้อเดียวกันแต่เป็นอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นกล่องคนละแบบแต่กล่องที่ไปตรวจที่มหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ย นะครับที่ไปพบสารไซบูทามีนเนี่ย ก็คือเป็นสารที่ เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ ที่ไม่มีคุณคุณค่าเพราะว่าคำว่าอาหาร มันก็ไม่สามารถที่จะไปเผาผลาญหรือจะไปลดน้ำหนักได้จริง นะครับตามที่มีการโฆษณาเอาไว้ นะ ข้อสอง ตัวเจ้าของเนี่ยกรรมการผู้จัดการตอนนี้ ไม่กล้าโพสต์ไม่กล้าอะไร นะแต่มีการชักชวนให้แม่ทีมต่างๆนะครับ ออกมาโพสต์หน้าเพจ เพื่อเรียกความเชื่อมั่น ลูกค้าเรื่องประเด็นต่างๆเช่น ภาษีสรรพากร ว่าทางบริษัทมีการดูแลอย่างดี และมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้กับตัวแทนซึ่งบริษัทเอง ก็ทำผิดกฎหมาย การโอนเงินซื้อสินค้าก็โอนเงินไม่ได้ผ่านบริษัทแต่ผ่านเข้าบัญชีส่วนตัว แม่ทีมทั้งหลายก็มีการโอนเข้าบัญชีส่วนตัวไม่ได้มีการจดภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรามีสลิปของแม่ทีมต่างๆที่เรามีการดำเนินการ ไปกับกรมสรรพากรเรียบร้อยนะครับ แม่ทีมต่างๆมีการชวนฝัน นะครับมีการอวดรวยรายได้มากมายของแม่ทีม มีการโชว์รถสปอร์ตหรูมีการโชว์บ้านนะครับนะครับบ้านหรูอย่างดีนะครับนะ หลอกล่อลูกค้าใหม่ๆเพื่อลงทุนให้เปิดบิล โดยไม่เน้นการขายสินค้าอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกครับว่า คุณต้องเน้นขายสินค้าแต่คุณไม่ได้เน้นขายสินค้าแต่คุณเน้นหาสมาชิกต้องให้ได้วันละสี่ร้อยสิบหกคนถึงจะได้เงินเดือนละห้าล้านบาท นะ การโพสต์สรรพคุณสินค้า ก็มีการโพสต์โดยเกินความเป็นจริงที่มีโฆษณาโอ้อวด เพื่อหลอกลวงผู้บริโภคให้ซื้อสินค้า และใช้วิธี นะครับ เลี่ยงต่างๆ เพื่อให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิด ให้พนักให้ประชาชนตีความเอาเอง สามารถลดน้ำหนักได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากข้อมูลที่หมดที่เราได้มีการรวบรวม พบว่ามีการทำเป็นกระบวนการใหญ่ โดยมีการเสริมสร้างความเชื่อมั่นจากแม่ทีม สร้างคอนเทนต์การประชุมการฝึกอบรมเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือ โดยรายได้ส่วนใหญ่จะตกอยู่กับแม่ทีมและเจ้าของบริษัท เนื่องจากเป็นการกินเปอร์เซ็นต์กันเป็นทอดๆนะครับจากการลงทุนซึ่ง เราได้มีการโทรศัพท์ ไปสอบถามแม่ทีมคนหนึ่ง ที่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่ง เราก็จะเอาเป็นผู้ต้องหาเช่นเดียวกัน แต่บังเอิญว่า ก็ได้คำตอบว่า เลิกกิจการแล้ว ไม่ขายสินค้าชนิดนี้แล้ว เพราะว่ามีแต่เจ๊งนะครับเพราะว่าไม่มีคนซื้อ ไม่มีคนซื้อไม่มีคนใส่สนใจสินค้า ผมเองผมก็ต้องขอบคุณ ท่านสนธิลิ้มทองกุล นะครับที่ออกมาไลฟ์สดใน สนธิทอล์ก เกี่ยวกับเรื่องบริษัทมายา ที่มีการ เร่งรัดให้กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ออก นะครับจับ นะครับบริษัทดังกล่าว อันนี้เป็นคำไทยละในสนธิทอล์กนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะ มีการพยายามเบี่ยงเบนประเด็นความเป็นจริงและข้อเท็จจริงต่างๆในโลกโซเชียล ให้ประชาชนเกิดความเข้าจิตเข้าใจผิดว่าเป็นการถูกกลั่นแกล้ง และทำเป็นในส่วนประเด็นดราม่าต่างๆนะครับแต่ใจจริงๆเนี่ยให้คนโทรมาเคลียร์กับผม นะแต่ผมปฏิเสธ โดยเป็นอดีตนักการเมืองของพรรค นะครับพรรคแดนใต้ หรือพรรคสตอ นะ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า จดหมายฉบับนี้นะครับจดหมายฉบับนี้ นะ จดหมายฉบับนี้นะครับ เป็นจดหมายจาก คณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎร ได้มีหนังสือขอเชิญผมนะครับไปร่วมประชุมกับคณะอนุกรรมาธิการ เรียนนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม นะครับด้วยคณะอนุกรรมาธิการศึกษาการกรองเรื่องร้องเรียนและสภาพปัญหาการคุ้มครองผู้บริโภค ของสภาผู้แทนราษฎร เนื่องจากมีบริษัทนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ร่วมกับผู้แทนจำหน่ายเผยแพร่ข้อความลงในโซเชียลมีเดีย หลอกลวงให้ผู้บริโภคเชื่อว่าลงทุนน้อย ได้ผลตอบแทนมากซึ่งผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อจุดๆเผยแพร่ข้อความลงในโซเชียลมีเดียว่าประสบความสำเร็จจากการเป็นตัวแทนจำหน่ายจากเดิมมีเงินก้อนสุดท้ายอยู่เพียง หกพัน บาท แล้วตัดสินใจนำมาลงทุนจำหน่ายใช้ระยะเวลาเพียงสามเดือน ได้กำไรเป็นเงินสิบห้าล้านบาท พร้อมถ่ายภาพคู่ กับรถซุปเปอร์คาร์เพื่อชี้นำให้ผู้บริโภคเชื่อว่าแม้จะลงทุนน้อยแต่ก็ได้ผลกำไรตอบแทนมาก กรรมาธิการนะครับ พิจารณาแล้วเห็นว่า ผมเนี่ยเป็นผู้ที่ทราบข้อมูลในเรื่องดังกล่าว จึงขอเชิญผมเนี่ยในวันที่หนึ่ง นะครับกันยายนเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ที่อาคารรัฐสภาชั้นหก นะครับ ซึ่ง ผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ผมเองเนี่ยได้ไปยื่น นะครับอธิบดีกรมสรรพากร ขอให้มีการตรวจสอบบริษัทมายา ในเรื่องของการหลีกเลี่ยงภาษี นะครับแล้วก็แม่ทีมต่างๆนะครับทั้งระบบนะว่ามีการหลีกเลี่ยงภาษี ในการชำระภาษีเนื่องจากว่าพบว่ามีการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวไม่ใช่โอนบัญชีบริษัทแล้วก็มีการหลีกเลี่ยงการเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ งบการเงินที่มีการนำมา โชว์นะครับ ในสรรพากรมีการเสียเงินเนี่ย ก็ไม่เป็นตัวเลขที่แท้จริงเนื่องจากว่า มีการโฆษณาว่าตัวเองรวยเป็นพันล้านรวยเป็นหมื่นล้าน นะครับจะรวยเป็นรวยฝันเป็นพันล้านหมื่นล้าน มีรายได้เงินเดือนเดือนละร้อยล้าน สิ่งเหล่านี้เป็นโฆษณาโอ้อวดซึ่งเป็นการชวนฝันให้พี่น้องประชาชนเกิดความเกิดความโลภเกิด คิดว่าต้องควรจะลงทุน แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้น คณะกรรมาธิการนะครับคุ้มครองผู้บริโภคของสภาผู้แทนราษฎรเล็งเห็นความสำคัญจึงได้มีการเชิญผมเชิญอธิบดีกรมสรรพากรเจอเลขาธิการปปงเจอเลขาธิการอย นะครับเจอ เชิญหน่วยงานของรัฐเลขาธิการสคบนะ แล้วก็หน่วยงานอื่นๆ เข้ามาร่วมประชุมหารือในการจัดการกับบริษัทดังกล่าว นะครับในข้อหาหลอกลวง นะครับรวมทั้ง ในข้อหาหลอกลวงโดยการโฆษณาโอ้อวด นะครับ รวมทั้งมีการดำเนินการเอาผิดตามพรบ อาหารสองห้าสองสองตามมาตราสี่สิบมาตราสี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งมีโทษจำคุกและมีโทษปรับ รวมทั้งความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ทั้งตัวกรรมการผู้จัดการบริษัทและก็แม่ทีมต่างๆที่อยู่ในเครือข่ายของบริษัทนี้ทั้งหมด ที่ผมมีการยื่นรายชื่อต่อสธซึ่งใครโดนบ้าง นะครับแม่ทีมทั้งหลายของบริษัทนี้ก็ไปติดตามที่สธไปตรวจสอบรายชื่อได้ว่าใครบ้างที่โดนแจ็คพอตรอบแรก แล้วก็รอบสอง และเดี๋ยวจะมีรอบสามที่จะมีการดำเนินการเอาผิด รวมทั้งอธิบดีกรมสรรพากรที่จะมาพบกันที่นะครับวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อาคารรัฐสภาชั้นหกในคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎร อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า เคสนี้เป็นเคสที่เราตามติด และเราคงไม่ปล่อยให้ลอยนวลอยู่ในสังคม ในการ ทำลักษณะเป็นกึ่งของ การโฆษณาโอ้อวดความเป็นจริงโดยใช้แม่ทีมโดยใช้เงินกองโตๆอะไรต่างๆมีรถซุปเปอร์คาร์มีรถต่างๆ นะครับพอเราตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่มี นะครับเจ้าของมีการซื้อรถจริงสี่คัน นะที่มีการโอ้อวดแล้วซื้อสี่สิบล้านมีเพนท์เฮาส์ร้อยล้าน ธุรกิจชวนฝันธุรกิจพันล้านธุรกิจหมื่นล้าน นะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชน อันเนี้ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่จะตัวเองไปลงทุนในเรื่องของการเทรดบิตคอยน์ หรือการเทรดอะไรต่างๆ เพราะอันนี้ก็คือ ของที่นำไป เปิดสมาชิก ไม่ใช่จะเป็นสินค้าที่ขายง่ายๆแล้วก็พอตรวจสอบไปแล้ว นะครับ ที่ปคบที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ที่อย.พบว่ามีการถูกนะครับ ดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาโอ้อวดประชาชนรวมแล้วเจ็ดคดีของบริษัทดังกล่าว นะ แล้วก็ยังมีอีกตามมาที่มีการระงับการโฆษณา ของบริษัทดังกล่าว นะ เร็วๆนี้นะครับ ไอ้ที่บอกว่าจะไปขอชี้แจงที่สธ.ก็รีบๆไปหน่อย นะว่ามีครบไหมเดี๋ยวพอวันที่หนึ่งประชุมแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมีขบวนการสามัคคีชุมนุมเนี่ย นะครับโดนเข้าหมายค้นโดนเข้าหมายจับอะไรเงี้ย จะมาโทษผมไม่ได้ว่าผมไม่บอก รู้สึกว่ากรรมการของบริษัทเนี้ย นะครับ ทางกรรมาธิการนะ ของรัฐสภาเนี่ย คุ้มครองบริโภคเนี่ยก็เชิญให้ไปชี้แจงด้วย ไม่รู้จะกล้าไปหรือเปล่าที่บอกว่ามีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน นะครับสร้างขวัญให้กับประชาชน